ไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลข3
ขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
หมายเลข4
ตามที่มีการเผยแพร่สื่อสังคมออนไลน์นะคะผ่าน TikTok ใช้ภาพของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแอบอ้างว่าสามารถล็อกเลขหรือมีการให้เลขเด็ดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะเป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้นนะคะจึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะท่านอาจถูกหลอกลวงและนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในทางที่มิชอบได้ค่ะ
หมายเลข5
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ www.jlo.or.th และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ JLO Call Center โทรศัพท์ 025289999 กด 9 ในวันและเวลาทำการค่ะ
หมายเลข6
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive to Service ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.ไม่หยุดพักเที่ยงค่ะ
หมายเลข7
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ผ่านเว็บไซต์ www.jlo.or.th หรือแอปพลิเคชัน JO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลข8
สำนักงานขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงนะคะเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากค่ะ
หมายเลข9
ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ผ่าน TikTok ใช้ภาพของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแอบอ้างว่าสามารถล็อกเลขหรือมีการให้เลขเด็ดสำนักงานขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะคะเป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้นขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดท่านอาจถูกหลอกลวงและนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในทางที่ไม่ชอบรวมทั้งสูญเสียทรัพย์สินเงินทองได้ค่ะ
และหมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้ว จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5และหลักที่6เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไป พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1 รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 0 2 6 0 2 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 0 2ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก2 4 7 2 4 7 ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก2 4 7รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก8 3 4 8 3 4 ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก8 3 4ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่4หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก9 8 9 9 8 9ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก9 8 9รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วยคือแพทย์หญิงภัสพรเจริญสกุลวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและหลัก10คือคุณจักรชัยบุญยวัฒน์ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่16สิงหาคม2568เลขที่ออก6 3 6 3 ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16สิงหาคม2568เลขที่ออก6 3รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่1จำนวน1รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ผ่าน TikTok นะคะโดยใช้ภาพของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแอบอ้างว่าสามารถล็อกเลขหรือมีการให้เลขเด็ดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้นจึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดท่านอาจถูกหลอกลวงและนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในทางที่มิชอบรวมทั้งสูญเสียทรัพย์สินเงินทองได้ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากดร.สมพรสืบถวิลกุลค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักนะคะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะผู้แทนกระทรวงการคลังคุณเกยุราชัยนาพงศ์ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาระบบงานประมวลผลข้อมูลสารสนเทศสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนคุณจักรชัยบุญยวัฒน์ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะคุณหรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ หรือคุณนิวเคลียร์หรรษาค่ะนักร้องนักแสดงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขต่อไปนะคะ ได้หมายเลข3ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์ ประวรวงศ์พิทักษ์ รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานส่งกำลังบำรุง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย แพทย์หญิงภัสพรเจริญสกุลวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น รองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุยพรหมรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม2568เลขที่ออก994 865 994 865ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม2568เลขที่ออก994 865โดยที่รางวัลที่1นะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ994 864 994 864และ994 866 994 866 สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่1และรางวัลเลขท้าย2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักงวดวันที่16สิงหาคม2568มีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัล3ตรงนะคะมีจำนวน1หมายเลขนะคะได้แก่หมายเลข865 865มีเงินรางวัลนะคะ 2,495 บาทค่ะ รางวัล3สลับหลักนะคะมีจำนวน5หมายเลขได้แก่หมายเลข568 568หมายเลข586 586หมายเลข658 658หมายเลข685 685และหมายเลข856 856รางวัล2ตรงค่ะ สำหรับเงินรางวัลนะคะเลขสลับหลักนะคะ360บาทค่ะ รางวัล2ตรงค่ะมีจำนวน1หมายเลขนะคะได้แก่หมายเลข63ค่ะมีเงินรางวัล584บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักจำนวน1รางวัลค่ะโดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมา1ท่านจากกรรมการที่เหลืออีก3ท่านว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักค่ะ ท่านประธานกรรมการนะคะได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลข8ค่ะ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณกนกพรสุนทรวิภาสนิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาต